Nation ที วี ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาท Super Trader Thailand Season สอง Super Trader Thailand โครงการ Reality การลงทุนที่เล็งเห็นความสำคัญและให้ความรู้แก่นักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ผ่านบททดสอบจากตลาดหุ้นจริง ติวเข้มความรู้กับโค้ชผู้มากประสบการณ์ทั้ง ห้า ทีม จากในครั้งที่แล้วเราได้ทำความรู้จักและตามติดไลฟ์สไตล์ของโค้ชซัน กระทรวงจารุศิระ แห่งทีม Day Trade Hunter ทีมที่ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสด ซึ่งในครั้งนี้เราจะมารู้จักและเจาะลึกถึงจุดเริ่มต้น แรงบันดาลใจ สไตล์การลงทุน และกลยุทธ์อะไรที่โค้ชซันได้เตรียมไว้ให้กับผู้แข่งขันทีม Day Trade Hunter เพื่อคว้าชัยในการแข่งขันครั้งนี้บ้าง เราไปติดตามชมกันเลยครับ
แรกเริ่มเดิมทีผมเป็น วี ไอ คือผมดูชาร์ตเทคนิคไม่เป็น แล้วก็ยัง day trade ไม่เป็น ดังนั้นหนังสือที่ออกมาเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแนว value investment แล้วก็ซื้อหุ้นแบบ วี ไอ ตอนนั้นซื้อไปตัวเดียวครับ Shin Corporation อันนี้คือจังหวะการลงทุนครั้งแรก
ลงทุน วี ไอ ครั้งแรกก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับโค้ชซันกำไรตั้ง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แน่ ฟังดูแล้วก็น่าจะเป็นการลงทุนที่ดีอยู่ไม่น้อยนะครับ แต่แล้วทำไมโค้ชซันจึงเปลี่ยน mindset การลงทุนเอาซะล่ะ เราลองไปถามโค้ชซันกันดีกว่าครับ
หลังจากที่ผมออกขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นไปอ่ะผมก็ไปอ่านงบของบริษัท ตอนนั้นต้องเรียกว่าเกือบทุกบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เลยดีกว่า ผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะปี สี่หกอ่ะราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยค่อนข้างมาไกลแล้ว ถ้าเราจะใช้โมเดล วี ไอ อ่ะในการลงทุนต่อเนี่ยก็เป็นเรื่องยากที่เราจะทำกำไรได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมสังเกตพฤติกรรมราคา เปิดหน้าจอสตรีมมิ่งทุกวันเนี่ยผมเห็นหุ้นเนี่ยมันมีความผันผวน ผมก็เลยแบ่งเงินมาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะฝึกเล่น Day Trade แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็พบว่า Day Trade เนี่ยเป็นโมเดลที่ดีในการสร้างกระแสเงินสดรายวัน Day Trade เนี่ยคือการเทรดหุ้นซื้อมาขายไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่น่าจะเกิน สามถึงห้า วันครับ หรือภายในวัน จริงๆ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการ Day Trade เนี่ยคือการซื้อขายหุ้นจบในวัน ซึ่งจริงไม่ใช่ครับ การ Day Trade สำหรับผมเนี่ยบางทีอาจจะหนึ่งวันจบ หรือบางทีอาจจะเลยยาวไปถึง สองถึงสาม วัน ถ้าทรงของหุ้นตัวนั้นกราฟยังสวยอยู่ เราก็ถือต่อไป
อ๋อกลยุทธ์การทำกำไรแบบ Day Trade ของโค้ชซันเนี่ย ฟังดูน่าจะทำกำไรได้ไม่ยากเลยนะครับ แต่เอ๊ะทำไมพี่ๆนักลงทุนก็ยังขาดทุนกันอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ แล้วในมุมมองของโค้ชซันแห่งทีม Day Trade Hunter มองว่าอะไรคือสาเหตุสำคัญกันล่ะครับ
ผมมองว่าเพราะอย่างแรกคือขาดความรู้ครับ ไม่รู้ว่า Fundamental คืออะไร ไม่รู้ว่าการอ่านงบคืออะไร ขาดความรู้ทางด้าน Technical Analysis อ่านชาร์ตไม่เป็น อย่างที่สองเนี่ยก็คือไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ จริงๆ อารมณ์โลภกับอารมณ์กลัวเนี่ยผมเชื่อว่ามนุษย์ย่อมเป็นกันทุกคน เช่น เราเข้ามาเล่นหุ้นเนี่ยเราก็อยากได้เงิน อันนี้เรียกว่าอารมณ์โลภ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิด อารมณ์กลัวเวลาหุ้นทุบแล้วเราต้องยอมขายออกไป ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้รายย่อยประสบความล้มเหลวคือไม่สามารถควบคุมความโลภและความกลัวได้ จริงๆ การ day trade เนี่ยคนอาจจะมองว่าแค่ดู ticker แล้วซื้อตาม ticker ไปก็ได้กำไร แต่ผมเรียนเลยครับว่ามีหลายคนที่คิดอย่างนั้น คุณอาจจะได้กำไรยามที่ตลาดเป็นขาขึ้น แต่ในยามที่ตลาดเป็น sideway หรือขาลงอ่ะคุณจะซื้อหุ้นในราคาที่แพงเสมอ การที่คุณจะเข้ามา day trade เนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้ก็คือเรื่องของ technical chart technical chart เนี่ยคุณต้องรู้ว่าหุ้นแบบไหนเรียกว่าขาขึ้น หุ้นแบบไหนเรียกว่าขาลงหรือ sideway อย่างที่สองที่ day trade ต้องรู้เนี่ยคือคุณต้องรู้เรื่องของ fundamental หรือพื้นฐานของกิจการนั้นๆเอ่ออย่างสุดท้ายที่ day trade ควรจะต้องรู้ก็คือเรื่องของพฤติกรรมราคาหรือนิสัยของหุ้นนะครับ fundamental เราได้แล้ว technical เราได้แล้ว แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจพฤติกรรมราคาเนี่ยผมมองว่าแค่สองอย่างยังไม่เพียงพอ
จากประสบการณ์การลงทุนที่เกิดจากการเรียนรู้และสะสมประสบการณ์จากตลาดหุ้นจริง ซึ่งทำให้โค้ชซันประสบความสำเร็จในการลงทุนเป็นอย่างมาก ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ต้องเรียนรู้และสะสมประสบการณ์เป็นอย่างมากมายเลยทีเดียว ซึ่งโครงการ Super Trader Thailand Season สอง ในครั้งนี้ โค้ชซันได้คาดหวังและมีมุมมองการลงทุนกับตลาดการลงทุนในบ้านเราอย่างไรบ้างเลยครับ
Super Trader เนี่ยเป็นเรื่องของ passion ก็เลยรวมตัวกันกับน้องๆทีมงานเพื่อจัดรายการ Super Trader มาเพื่อให้ความรู้กับนักลงทุนรายย่อยทั่วไป ผมอยากฝากไว้เรื่องหนึ่งครับ หลายๆคนเนี่ยเวลาเข้ามาในตลาดเขาอยากจะได้สู่สำเร็จทางการลงทุน บางคนก็ไปหาเซียนใบ้หุ้น บางคนก็เชื่อข่าว Insight ตามห้องไลน์หรือตาม Facebook การที่คุณจะเข้ามาลงทุนเนี่ยคุณต้องใช้ตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ และอย่าเชื่อคนอื่น ให้เชื่อตัวเองเท่านั้น ผมเชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจพอ ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ
ซึ่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ด้วยความรู้และประสบการณ์ในการลงทุนของโค้ชสันที่มีอยู่อย่างมากมาย จึงได้นำมาคัดสรรและถูกถ่ายทอดเป็นหนังสือ Day Trade Hunter เครื่องจักรผลิตเงินสด หนังสือการลงทุนที่อัดแน่นด้วยแท็กติก และกลยุทธ์การลงทุนที่นักลงทุนทั่วไป ควรทราบเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้ว ท่ามกลางความสนใจของเหล่าพี่ๆนักลงทุน โครงการ Super Trader พร้อมบรรยากาศการประมูลเลขสวยของหนังสือเล่มนี้ เพื่อนำรายได้ไปสมทบร่วมทุนสร้างบุญกันอีกด้วยนะครับ และนี่คือเรื่องราวไลฟ์สไตล์แท็กติก และกลยุทธ์การลงทุนของโค้ชซัน กระทรวงจารุศิระ แห่งทีม Day Trade Hunter ในครั้งหน้าเราจะตามติดเรื่องราวและแรงบันดาลใจของโค้ชท่านใดนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เพราะการลงทุนเป็นเรื่องง่ายที่ใครก็ลงทุนได้ เพียงแค่คุณเปิดใจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Super Trader Thailand Season สอง